สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้นะคะ กุ้ง แกะเปลือกหมดออกแล้ว พี่น้องจ๋า หมู่เจ้าอย่าไปกินคือข่อย ผู้ใดก็ว่าไปกินเปลือกกุ้งคือข่อย โอ้ย มันสิติดคอได้อคันหมู่เจ้าบ่เคยกิน อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย อืม หอม อืม หอม อุ้ยน้ำลายแตก อ่ะ อันนี้คือบีทรูทนะคะ อันนี้คือบีทนะคะ บีทรูทนะคะ รสชาติเป็นยังไงวะเตี้ย คือกันกับแครอท พี่น้องตำกระแซบ ยำกระแซบนะคะ บีทรูทสดๆนะคะ ไม่ได้ลวก ไม่ได้ต้ม ไม่อะไรเลย อย่ามันถึกเสือเด้อ อืม อืม แซ่บแท้ แซ่บมาก อันนี้คือใบของบีทนะคะ อันนี้คือใบของบีทนะคะ อันนี้คือบีทนะคะ บีทรูทนะคะ อันนี้คือใบของมัน เอาไปลวก อืม อืม อร่อย อุ้ย แซ่บอีหลี นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อืม เข้ากันคัก หวานมาก อันนี้หวานหวาน ใบเพิ่นก็แซ่บแล้วค่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยได้ อืม มาเด้อ กุ้งนี่คือแบบเด้งดีค่ะพี่น้อง หวานกับหวานเด้งดึงดึงค่ะ <laughs> โอ้ย อืม น้ำจิ้มข่อย หอม อิหยังเกาะ กระเทียมดอง ถืกเสียบหาซักบ่ออก เวลาไปเข้าห้องน้ำ ถ้ามันออกมาแดงคือเลือด อย่าไปตกใจเด้อค่ะ ปกติ บางคนบ่รู้ ตกใจ อืม อร่อย หืม หอมนี่แช่เย็นๆนะคะ แซ่บหลาย อืม แซ่บ